ผมว่าปัญหาหนึ่งอย่างนะคะที่ หลายคนกลัวก็คือการอยู่คนเดียว การเป็นโสดหลายคนเคยมีแฟนมาเป็น 10 ปี 20 ปี แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความสุข 100% แต่ว่าก็ยังทนอยู่เพราะว่าการกลัวการอยู่คนเดียวนะ ผมว่าวันหนึ่งฮะเราจะรู้เองว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะโอเคที่สุดแล้ว แล้ววันนี้ผมก็คือหนึ่งคนนะที่ใช้ชีวิต อยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีแฟนที่ผ่านมาก็เคยมีแต่ว่าวันนี้ในเมื่อเราไม่มีเราอยู่คนเดียวผมว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยผมทำวิดีโอไว้ในช่องก็มีหัวข้อว่า การอยู่คนเดียวมันก็ส่งผลดีให้กับตัวเราเองลองไปดูนะวิดีโอย้อนหลังของผมนะว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยบางทีมันก็ดีนะมันดีหลายๆอย่างเลยแหละนะฉะนั้นวันนี้ใครที่กำลังกลัวการอยู่คนเดียวอยู่คุณจะรู้เองว่าวันหนึ่งเนี่ย การอยู่คนเดียวสำหรับคุณมันโอเคที่สุดแล้วล่ะครับ